สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูหนึ่งจะมาสอนเรื่องสังยุคของจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อนี้เคลียร์ ข้อนี้เคลียร์ก่อนซิอ่ะมาเท่ากับ สองบวก สี่ ไอ บวกด้วยเคลียร์บาร์ลูก
สอง
สองบวกลบสี่ไอ
สองลบ สี่ ไอ โอเค ยังไงต่อส่วนจริงกับส่วนจริง
บวกสองเป็นสามเป็นสี่
ส่วนจริงบวกส่วนจริง
สี่
เป็นสี่นะคะส่วนจินตภาพ บวกส่วนจินตภาพ
ศูนย์
เป็นศูนย์อ้าวข้อนี้จบข้อนี้จบปะเนี่ย จบแล้วใช่ไหม
เอ้ยเป็นไปได้ไงครับเนี่ย
มาเคลียร์ข้อสองค่ะลูก ข้อสองเคลียร์ก่อนเนาะสองบวก i เคลียร์บาร์ออกลูก
สอง
สองลบ
ไอค่ะ
ไอ
สองลบ i อ่ะ เอาอย่างนี้ครูหนึ่งถามจริงๆนะ
ครับ
ข้อนี้ใครจำสูตรผลต่างกำลังสองได้
หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง
กำลังผลต่างกำลังสองใช่ไหม
หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง
ใช่ไหมข้อนี้ต้องตอบเท่าไหร่นะหน้ากำลังสอง
หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง
หน้ากำลังสองคืออะไรอ่ะ
สองกำลังสอง
สองกำลังสอง
ลบ หลังกำลังสองคือ
ไอกำลังเอกำลัง
ไอไอกำลังสอง
ใช่ไหมถ้าเราจำสูตรได้ถ้าเราจำสูตรได้อะ หน้ากำลังสองคือเลขอะไร
สี่
สี่
อะไรเนี่ย i กำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่งลบเจอลบเป็น
บวก
บวกหนึ่งใช่ไหมตอบเท่าไหร่
ห้า
ตอบห้า อ่ะใครช่วยครูทำบวกหนึ่งค่ะข้อนี้ ผลต่างกำลังสองไหนดูซิสูตรมันไงหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังใช่ไหมคะ ถ้าเราจำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะก็คูณเหมือนเดิมลูกนี่คูณอย่างนี้คูณเข้าไปนะคะแล้วก็คูณเข้าไป นะถ้าจำไม่ได้ก็คูณเข้าไปก็จะได้เป็นสี่อะไรนะคูณนี้ก็ได้ลบสอง ไอ ใช่ไหมคะ ต่อไปอันนี้ก็จะได้บวกสอง ไอ คูณหลังก็จะกลายเป็นลบ i กำลังสองเหมือนกันนะคะก็จะได้เป็นสี่ตรงนี้ลบกันเหลือศูนย์ก็จะได้เป็นลบ i กำลังสองเนี่ยเห็นไหมก็จะได้เป็น สี่บวกหนึ่งก็ได้เท่ากับห้าเหมือนกัน ไม่ว่าจะคิดวิธีไหนก็ได้คำตอบเหมือนกันนะคะถ้านักเรียนว่าครูหนูจำสูตรไม่ได้ก็โอเค อ่ะไปแล้วนะ อ่ะลองดูข้อสามมาไปงั้นรีบไปเท่ากับหนึ่งบวก
ลบยัง
ห้า i เหมือนเดิมนะ ลบด้วย conjugate ลูกข้อนี้เป็นหนึ่งลบ ห้า i ใช่ไหมคะ conjugate เสร็จเคลียร์เคลียร์วงเล็บออกเลยลูกถ้าเป็นเครื่องหมายลบตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบเคลียร์วงเล็บซะจะได้ไม่งงนะคะก็จะได้เป็นหนึ่งบวก ห้า i ลบหนึ่ง บวก ห้า i อ่ะหนูจัดการลูกส่วนจริงจัดการกับส่วนจริงหนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ
ศูนย์
อ่าต่อไป
ตัวครับ
ห้าไอบวกห้าไอได้
ส่วนจินตภาพ
ห้าไอกำลัง
สิบไอ
ก็เป็น
สอง
ห้า i บวก ห้า i ได้ สิบ i ค่ะข้อนี้ตอบแล้วลูก ต่อไปข้อสี่นะครูหนึ่งจะพาทำข้อสี่ข้อสี่ conjugate ก่อนนะคะก็จะได้เป็นสี่ลบ สาม i โอเคนะคูณกับสี่บวก สาม i concept เดิมไหมกำลังสองสมเอ้ยผลต่างกำลังสองไหมลูก ผลต่างกำลังสองนะกลายเป็นกลายเป็นสี่กำลังสองลบ
ครับ
สาม i ทั้งหมดกำลังสองนะคะก็จะได้สิบหกลบด้วย เก้า i กำลังสองโอเคไหมคะ
ไอ
เก้า i กำลังสองก็กลายเป็นอันนี้เป็นลบหนึ่งใช่ไหมลูกก็จะกลายเป็นลบจะลบเป็นบวกได้บวกเก้าใช่ไหมคะ
สิบหกบวกหนึ่ง
ข้อนี้ก็จะได้เป็นยี่สิบห้าเสร็จแล้ว ง่ายไหม โอเคค่ะจากที่ครูหนึ่งให้เด็กๆทำตัวอย่างนี้นะคะกำหนดให้ z เท่ากับลบสองลบ สาม i และก็ w w เท่ากับหนึ่งบวก สอง i นะคะจงหา z i ลบสอง w bar นะคะ w bar นะคะข้อที่หนึ่งมาลุยกันเลยนะคะก็จะเท่ากับ นะก็จะเท่ากับแทนค่าลงไปก่อนนะคะ z ก็คือลบสองลบ สาม i คูณกับ i นะคะแล้วก็ลบด้วยสอง เอ่อ w ก็คือหนึ่งบวกด้วย สอง i นะคะแล้วก็บาร์ข้างบน นะคะ วงเล็บแรกนะคะเอา i เข้าไปคูณ นะคะเอา i เข้ามาคูณ นะคะก็จะกลายเป็นลบสองคูณ i ก็จะได้เป็นลบ สอง i นะคะลบ สาม i คูณ i ก็จะได้เป็นลบ สาม i กำลังสองนะคะวงเล็บที่หนึ่งนะคะส่วนวงเล็บที่วงเล็บที่สองนะคะก็จะได้เป็นสองคูณกับหนึ่ง คอนจูเกตนะคะหนึ่งก็จะได้เป็นหนึ่งลบ สอง i นะคะได้คอนจูเกตจากนั้นเอาสองเข้าไปคูณ เอาสองเข้าไปคูณนะคะเอาสองเข้าไปคูณข้างใน อ่ะก็จะได้มาเป็นตรงนี้เคลียร์เคลียร์ลบตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้จะกลายเป็นลบหนึ่งโอเคไหมคะโอ้มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แทนเอ่อ i กำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่งโอเคไหมลูกลบหนึ่งคูณกับลบสามก็ได้บวกสามนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้เป็น เท่ากับลบสอง i บวกสามวงเล็บแรกนะคะ ส่วนวงเล็บนี้นะคะ จะได้เป็นลบ คุณหนึ่งเคลียร์วงเล็บออกเลยนะ เป็นลบสองลบเจอลบเป็นบวก สี่ i นะคะ เคลียร์วงเล็บออกมาแล้วนะคะ ก็จะเคลียร์กลายเป็นบันวงเล็บหน้าก็ ก็เอาออกได้เลยนะเนี่ย อ่าโอเค เอาวงเล็บออกได้เลยนะคะ เอาวงเล็บออกได้เลยเคลียร์วงเล็บ อ่าก็จะได้เป็นเราก็จะได้เป็นลบสอง i บวกสามลบสองบวกสี่ i นะคะ เราก็หาผลลัพธ์ค่ะ ส่วนจริง ส่วนจริงจัดการกับส่วนจริง อันนี้ส่วนจินตภาพนะ สีเขียวนี่ส่วนจินตภาพนะคะ เราเคลียร์ส่วนจริงก่อนนะคะ เอาส่วนจริงไว้ข้างหน้านะคะ เอาส่วนจริงไว้ข้างหน้า เอาผู้หนึ่งเป็นสีใหม่ เป็นสี สีชมพูละกัน จะมองเห็นไหม โอเค สีชมพูนะคะ เคลียร์ส่วนจริงกับส่วนจริงก่อนนะคะ ก็จะกลายเป็น บวกสามลบสองก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนสีเขียวก็คือลบสองบวกสี่ i ก็จะได้ออกมาเป็นบวกสอง i โอเคค่ะ ข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ นะคะ อ่ะเอาใหม่ข้อสองนะคะ z บวกด้วย w bar คูณ w นะคะ ก็จะเท่ากับ z ก็คือ แทนค่าลงไปนะคะ ลบสองลบ สาม i นะคะ w bar คูณ w นะคะ เอ่อ อ่ะข้อนี้นะคะก็จะเท่ากับบวกด้วยวงเล็บใหญ่นะ w ก็ w bar ก็คือ หนึ่งบวกสอง i นะคะหนึ่งบวกสอง i วงเล็บนะ ใส่บาร์เข้าไปลูก นะคะ แล้วก็คูณกับ หนึ่งบวกสอง i เหมือนกันนะคะ วงเล็บนี้อ่ะเท่าเท่ากับวงเล็บแรกอยู่เหมือนเดิมก่อนนะคะลบสองลบสาม i เราเคลียร์วงเล็บหลังก่อนนะคะ เคลียร์ก่อนเนาะอ่ะเคลียร์บาร์ออกลูกก็กลายเป็นหนึ่งวงเล็บแรกนะหนึ่งบวก ลบสอง i นะคะ คูณด้วยหนึ่งบวกสอง i โอเคนะคะ อ่ะเคลียร์เคลียร์เคลียร์บาร์ตรงนี้ออกนะคะ ก็กลายเป็นหนึ่งลบสอง i นะคะ จากนั้นมาเท่ากับ อ้าว คุณหนึ่งเขียนอะไรผิด คุณหนึ่งเขียนตรงนี้ผิด อ่ะ ลบนิดนึงนะคะ ตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมายบวกนะลูกนะ โอเค ต่อไปค่ะ วงเล็บแรกยังไม่ได้ทำอะไร เขียนเหมือนเดิมก่อนนะคะ ลบสอง สาม ไอ นะคะ บวกด้วยวงเล็บนี้คือหนึ่งกำลังสอง ลบด้วยหลังกำลังสองก็เป็น สอง ไอ ทั้งหมดกำลังสองนะคะ โอเค ก็จะได้มาเป็นลบสอง ลบสาม ไอ นะคะ ตรงนี้ก็บวกด้วย ตรงนี้กลายเป็นหนึ่ง ลบสี่ ไอ กำลังสองนะคะ แต่ตรงนี้ i กำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง ลบเจอลบเป็นบวกนะคะ ลบเจอลบเป็นบวก หนึ่งบวก หนึ่งบวกสี่ วงเล็บนี้ หนึ่งบวกสี่จะได้ห้า นะคะ แต่อ่ะคูณหนึ่งไปต่อ ก็จะกลายเป็นเคลียร์นะ เคลียร์นะ ก็กลายเป็นลบสอง ลบสาม ไอ ถอดวงเล็บออก ตรงนี้ก็คือลบ ลบเจอลบเป็นบวก หนึ่งบวกสี่ได้ห้านะคะ คูณหนึ่งเคลียร์เป็นเลขห้าเลย นะคะ ก็จะได้ออกมามาเป็นส่วนจริงเคลียร์กับส่วนจริงนะคะ ส่วนจริงเคลียร์กับส่วนจริง ลบสองบวกห้าก็จะได้สามนะคะ ได้สามแล้วได้สามลบ สาม ไอ ค่ะ ข้อนี้ตอบแล้วค่ะ โอเคนะคะ
สังยุคของจำนวนเชิงซ้อนครูก็ได้ฝากไว้นะคะ จากตัวอย่างที่ให้ไปทั้งหมดนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันเรื่องต่อไปในคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ